Inazuma Eleven Victory Road ย้อนกลับไปในปี 2008 ค่าย Level 5 ได้ให้กำเนิดเกมฟุตบอล RPG ที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ ด้วยคอนเซปต์ Super Dimensional Soccer หรือฟุตบอลมิติพิศวง ในชื่อ Inazuma Eleven หรือนักเตะแข้งสายฟ้า จากเกมบนเครื่อง Nintendo DS ที่ให้เราขีดเขียนหน้าจอเพื่อสั่งแผนการเล่น กลายมาเป็นอนิเมะระดับตำนานที่เด็กผู้ชายทั่วโลกต้องตะโกนชื่อท่าไม้ตายตาม
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเตะบอลเข้าประตู
แต่มันคือเรื่องของมิตรภาพ ความเร่าร้อน และท่าไม้ตายที่เวอร์วังอลังการที่สุดในประวัติศาสตร์
หลังจากตำนานของเอ็นโด มาโมรุและรุ่นต่อมาอย่างมัตสึคาเซะเทนมะจบลง แฟนๆ อย่างพวกเราก็ต้องรอกันมายาวนาน ผ่านการเลื่อนแล้วเลื่อนอีก เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์หลายรอบ จนในที่สุด ปีนี้เรากำลังจะได้สัมผัสกับภาคใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการ Inazuma Eleven Victory Road ซึ่งภาคนี้บอกเลยว่าเนื้อเรื่องฉีกไปจากเดิมแบบสุดขั้ว ถึงแม้ Victory Road จะเป็นเส้นเรื่องใหม่ที่แทบจะ stand alone แต่กลิ่นอายและจิตวิญญาณยังคงสืบทอดมาจากรุ่นพ่อ แถมยังมีข่าวและตัวอย่างยืนยันแล้วว่า จะมีเวอร์ชัน The Movie ที่เข้าฉาย ซึ่งในญี่ปุ่นฉายไปแล้วช่วงต้นปี 2025 ที่จะเป็นบทนำร่องเชื่อมโยงตำนานบทแรก เข้าสู่บทใหม่ของอุนเมและฮารุ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าหนูอุนเม หรือไปดูความเทพของรุ่นลูกอย่างฮารุ เราต้องกลับไปทำความเข้าใจรากเหง้าของความยิ่งใหญ่นี้กันก่อนครับ ทำไมเอ็นโด มาโมรุถึงเป็นตำนาน ทำไมโกเอนจิถึงเลิกเล่นบอลในตอนแรก และทีมไรมองก้าวไปสู่จุดสูงสุดของโลกได้อย่างไร วันนี้ผมสรุปมหากาพย์ Inazuma Eleven ฉบับ original มาให้ฟังกันแบบรวดเดียวจบครับ ถ้าพร้อมแล้วซาก้ายาโรเซมาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลสำหรับคุณคืออะไร สำหรับเด็กหนุ่มคนนี้ ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือจิตวิญญาณ คือเพื่อน และคือการกอบกู้โลก ซีซั่น1จากเศษฝุ่นสู่ตำนาน กำเนิดทีมสายฟ้า เรื่องราวทั้งหมดเริ่มที่โรงเรียนไรมง ชมรมฟุตบอลที่มีสมาชิกเหลือแค่ 7 คน แถมสภาพแต่ละคน หมดไฟ สิ้นหวัง นั่งเล่นเกมไปวันๆ มีเพียงกัปตันเอนโด มาโมรุคนเดียวที่ยังเชื่อมั่น เขาซ้อมคนเดียวทุกวัน โดยมีสมุดบันทึกของคุณปู่
ตำราลับที่จดท่าไม้ตายด้วยลายมือไก่เคีย
ที่ไม่มีใครอ่านออกนอกจากเขา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ จนกระทั่งนัตสึมิ ลูกสาวผออยื่นคำขาดว่า ถ้าไม่ชนะการแข่งกระชับมิตรกับโรงเรียนเทโคคุ แชมป์ไร้พ่าย 40 สมัย ชมรมฟุตบอลต้องถูกยุบ เอาละสิ ทีมพิการจะเอาอะไรไปทาบแชมป์ไร้พ่าย ถ้าเป็นคนอื่นคงยอมรับสภาพละ แต่สำหรับเอนโดเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ เอนโดจึงวิ่งวุ่นหาสมาชิกจนครบ 11 คน และได้เจอกับนักเรียนใหม่ โกเอนจิ ชูยะ เอสสไตรเกอร์ในตำนาน แต่คำตอบที่ได้คือความเย็นชา ฉันเลิกเล่นฟุตบอลแล้ว ปมในใจของโกเอนจิมันหนักหนามากครับ ในวันแข่งชิงชนะเลิศเมื่อปีก่อน น้องสาวของเขายูกะ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา เพราะรีบมาเชียร์เขา โกเอนจิโทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุ และให้สัญญากับพ่อที่เป็นหมอว่า จะไม่แตะลูกฟุตบอลอีก ตราบใดที่ยูกะยังไม่ฟื้น เพื่อเป็นการลงโทษตัวเอง แต่แล้ววันแห่งชะตากรรมก็มาถึง ไรมงเจอกับเทโคคุ นี่ไม่ใช่การแข่งครับ แต่มันคือการฆาตกรรมในสนาม ครึ่งแรกไรมงโดนถล่มไป 20-0 เพื่อนร่วมทีมบาดเจ็บเจียนตาย แต่เอนโดแม้จะตัวสะบักสะบอม เขาก็ยังลุกขึ้นมาปกป้องประตู และตะโกนว่ายังไม่จบซะหน่อย ภาพความใจสู้ของเอนโด และคำพูดเตือนสติของนัตสึมิที่บอกว่า น้องสาวเธอคงไม่อยากเห็นพี่ชายที่ขี้ขลาดแบบนี้หรอก ได้ปลดล็อกโซ่ตรวนในใจของโกเอนจิ เขาถอดชุดนักเรียน เผยให้เห็นเสื้อเบอร์10วิ่งลงสนาม นาทีนั้นตำนานจึงบังเกิด เอนโดงัดพลังเฮือกสุดท้าย ใช้ท่า หัตถ์เทวะ God Hand รับลูกยิงมรณะได้เป็นครั้งแรก และส่งบอลให้โกเอนจิ สวนกลับด้วยอัคคีสลากัน Fire Tornado ยิงประตูตีไข่แตกใส่แชมป์เก่าได้สำเร็จ แม้ผลจะแพ้เละเทะ แต่ประตูนั้นคือชัยชนะทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทำให้ทีมไรมงไม่ถูกยุบ และนี่เองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานความยิ่งใหญ่ของทีมสายฟ้าไรมง และชายชื่อเอนโด มาโมรุ ปราการด่านสุดท้าย และกัปตันทีมไรมง
หลังจากนั้น ไรมงก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนไปสะดุดตา คิโดะ ยูโตะ กัปตันอัจฉริยะของเทโคคุ คิโดะเริ่มสงสัยในตัวคาเงยาม่า เรจิ ผู้อำนวยการทีมของเขาเอง ชายผู้ชั่วร้ายที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสายเบรกรถบัส หรือปล่อยคานเล็กทับคู่แข่ง เมื่อคิโดะรู้ความจริงว่า คาเงยาม่าคือคนที่ทำลายทีมอินาซึมะรุ่นปู่ของเอนโดเมื่อ 40 ปีก่อน และยังวางแผนสกปรกไม่เลิก คิโดะจึงตัดสินใจหันหลังให้ความชั่วร้าย และย้ายมาร่วมทีมไรมง เพื่อเล่นฟุตบอลที่แท้จริง
ทีมไรมงที่มีทั้งกัปตันผู้ไม่ยอมแพ้ สไตรเกอร์อัจฉริยะ และจอมทัพอัจฉริยะ ฝ่าฟันทีมประหลาดประหลาดทั้งทีมผี ทีมคนป่า จนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่คู่แข่งของเขาคือ โรงเรียนเซอุส ทีมที่เพิ่งถล่มโรงเรียนเก่าของคิโดะไปถึง 10-0 นำทัพโดยอัฟโรดี มนุษย์ผู้ดื่มน้ำเทพฤทธิ์หรือ God Aqua สารกระตุ้นที่ทำให้มีพลังเหนือมนุษย์ ในครึ่งแรกท่าไม้ตายทุกอย่างของไรมง ไร้ผล เพื่อนร่วมทีมล้มลงทีละคน ความหวังริบหรี่จนแทบเป็นศูนย์ ในวินาทีแห่งความตาย เอนโดเข้าใจความหมายที่แท้จริงในสมุดโน้ตของปู่ หัตถ์เทวะที่แท้จริง ไม่ใช่แค่รับด้วยมือ แต่ต้องรับด้วยหัวใจและร่างกาย เขาบิดลำตัว รวบรวมพลังใจทั้งหมด เรียกหัตถ์มารสยบฟ้า หรือมาจินเดอะแฮนออกมาหยุดลูกเตะระดับพระเจ้าได้สำเร็จ พลิกกลับมาเอาชนะและคว้าแชมป์ฟุตบอลฟรอนเทียร์กลายเป็นทีมอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน นักเตะแข้งสายฟ้าในซีซั่นแรกครับ จากทีมที่เกือบถูกยุบ สู่แชมป์ฟุตบอลฟรอนเทียร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น แต่เพื่อนๆคิดว่านี่คือจุดสูงสุดแล้วหรือยังครับ บอกเลยว่า ยังครับ เพราะหลังจากนี้เอนโดและเพื่อนๆ จะต้องเจอกับศัตรูที่คาดไม่ถึง เมื่อโรงเรียนถูกทำลาย และผู้รุกรานคือ มนุษย์ต่างดาว ความมันระดับจักรวาลกำลังรออยู่ใน EP หน้าครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากฟังสรุปมหากาพย์ Inazuma Eleven ในภาคโรงเรียนเอเลี่ยนต่อ อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้ผมรีบปั่นคลิปมาให้ดูกันไวๆนะครับ และที่สำคัญห้ามพลาดทุกการอัปเดตเกมใหม่และเนื้อเรื่องมันๆแบบนี้ กดปุ่ม Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Gamer Indy เอาไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปฝึกท่าไม้ตายก่อน ซักกะยาโรเซ่ เล่นฟุตบอลกันเถอะ บายครับ